สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองครับวันนี้นะครับมาพบกันครับคุณผู้ชมครับนะเย็นวันศุกร์นะครับผมนะก็มีฟุตบอลนะครับผมนะให้ได้ติดตามกันหลายรายการเช่นเดิมนะครับทั้งเดนมาร์กทั้งไอร์แลนด์ครับคุณผู้ชมครับนะฮะเบลเยียมนะครับผมนะรายการอื่นอีกมากมายครับคุณผู้ชมครับน่าจะเริ่มกลับมาแล้วเสาร์อาทิตย์ครับคุณผู้ชมครับคึกคักแน่นอนนะครับส่วนผู้ชมท่านไหนนะครับผมนะอยากจะเข้ามาติดตามนะครับผมนะตัวซุปเปอร์นะครับผมนะหรือจะเป็นรายการสดในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองครับเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าครับสำหรับหนึ่งคิงหน้าช่องของจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะจเด็จจะมองไปในรายการของเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับในรอบเที่ยงคืนนะครับผมนะฮะเป็นคู่ระหว่างซอนเดอร์ไจสกี้นะครับผมนะฮะทีมอันดับ 10 ของตารางครับคุณผู้ชมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของลิงบี้ทีมอันดับ 11 ของตารางครับบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงมารับฟังกันครับจากสถิติในการเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับของ 2 ทีมนี้นะครับเจอกันนัดล่าสุดปี 2021 ครับคุณผู้ชมครับค่อนข้างจะหลายปีแล้วนะครับผมนะบอลอาจจะคนละเจนก็ได้นะครับผมนะฮะทั้ง2แมตช์ครับคุณผู้ชมครับที่เจอกันมาเนี่ยซอนเดอร์ไจสกี้นะครับจะเป็นฝ่ายได้ชัยตลอดนะครับทั้งในบ้านและนอกบ้านครับฟอร์มล่าสุดครับคุณผู้ชมครับซอนเดอร์ไจสกี้เนี่ยเปิดลีกมาครับคุณผู้ชมครับนะไม่ค่อยสวยนะครับไปพ่ายกับทางด้านของซินเคบอกมานัดล่าสุดครับแต่เล่นนอกบ้านนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะแต่ถ้าถามว่าบอลในลีกเขาเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับโดยภาพรวมเลยนะก็คือโอเคนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีบอลเสมอด้วยนะครับแต่ภาพรวมที่เล่นในบ้านครับคุณผู้ชมครับนะ5 6 7 นัดของเขาเนี่ยไม่พ่ายเลยครับคุณผู้ชมครับนะเป็นบอลได้ชัย4ครับผมนะฮะแล้วก็เสมออีก2ครับคุณผู้ชมครับส่วนในด้านทีมเยือนครับคุณผู้ชมครับนะฮะต้องบอกตรงนี้เลยนะครับผมว่านัดอุ่มเคลื่อนก็แย่นะครับผมนะฮะนัดแรกของรายการก็แย่ครับคุณผู้ชมครับทั้งในบ้านนอกบ้านนะครับผมนะฟอร์มโดยภาพรวมครับคุณผู้ชมครับเล่นนอกบ้านเนี่ยนะครับผมนะฟุตบอลลีก ไม่ได้เลยนะครับผมได้ชัยจากทางด้านของเอเนเซ่นัดเดียวนอกนั้นพ่ายมาแบบ 7-8 นัดนะครับผมนะฮะฟอร์มช่วงนี้ออกทะเลแบบอย่างมากเลยครับสำหรับคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับผมนะทางด้านของซอนเดอร์ไจสกี้นะครับผมนะเล่นในบ้านด้วยครับคุณผู้ชมครับนะค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่พอสมควรครับจเด็จมือทองครับขออนุญาตเก็บกระเป๋านะครับผมนะฮะเดินทางไปเที่ยวซอนเดอร์ไจสกี้นะครับผมนะฮะในการเปิดตัวปอปาตากลมก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับหรือจะไปหน้าขาวก็ได้นะครับผมนะสำหรับคู่นี้ขอให้หวานเจี๊ยบครับสำหรับวันนี้จเด็จขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมนะฮะในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ